อยากรู้ไหมครับ Day Trade หาจุดซื้อกันยังไง วันนี้พามา Day Trade ให้เห็นครับ และอธิบายทั้งจุดซื้อและจุดขาย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PEDDY Trader ครับ วันนี้พามา Day Trade ของจริงให้ดู และจะอธิบายเหตุผลในการซื้อ แล้วก็เหตุผลในการขายด้วยนะครับ เอาให้มันชัดเจนกันไปเลย เพราะว่าในการ Day Trade มันมีการตัดสินใจที่ถี่มากแล้วก็เร็วมาก เราอาจจะหาเงินได้เร็วแล้วก็ง่ายนะครับ แต่เราต้องจำกัดความเสี่ยงอยู่เสมอ สำหรับใครที่อยากเริ่มต้นเทรดไปพร้อมกัน สามารถคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้ ขั้นตอนง่ายมาก ลองทำไปพร้อมกันนะครับ กรอกอีเมล ชื่อ หรือว่าจะลงทะเบียนผ่าน Gmail แบบผมก็ได้นะครับ คลิกตรงนี้เลย เลือก Account ที่เราต้องการสมัคร แล้วกดดำเนินการต่อ กรอกชื่อ แล้วกดดำเนินการต่อได้เลย ตั้งค่าการเปิดบัญชีในเบื้องต้น แล้วกดเปิดบัญชีครับ ใส่วันเดือนปีเกิด กดบันทึก เพียงเท่านี้เราก็เริ่มต้นการเทรดได้แล้วครับ หรือใครอยากฝากเงินเพื่อลองเทรดก่อนนะครับ กดที่ตรงนี้ได้เลยครับ ฝากเงิน แล้วกดรับการยืนยันสำหรับครั้งแรก ติ๊กถูกดำเนินการต่อ กดเลือกเอกสารที่เราต้องการใช้ยืนยันตัวตนนะครับ อัปโหลดเอกสาร แล้วกดดำเนินการต่อ เรารอแค่อึดใจเดียวครับ เราสามารถเริ่มเทรดด้วยเงินจริง ๆ ได้เลย เอาละครับ เรามาลุยกันเลย บอกไว้ก่อนนะครับว่ากรณีศึกษาในคลิปนี้เป็นเพียงตัวอย่างการวิเคราะห์ อาจมีความคลาดเคลื่อนเมื่อนำไปใช้จริง ต้องเอาไปปรับใช้นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาเทรดสัก 2-3 ตัวอย่าง จะได้อธิบายแบบละเอียดนะครับ ว่ามันซื้อยังไงขายยังไงสำหรับในการเทรดผมใช้ time frame หลักเป็น time frame 1 นาที เพื่อความรวดเร็ว และ day trade ก็จะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ เน้นกินกำไรคำสั้นๆ แต่ว่าขอกินบ่อยหน่อยสำหรับตอนนี้นะครับเนี่ยกราฟนะครับเราลงดูกราฟโดยรวมนะว่า มันก็มีการทำฐานครับ ราคาเนี่ยก็มีการเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง อันนี้เป็นธรรมดานะครับ ยังเหวี่ยงค่อนข้างแรงอยู่ แต่ว่าในการหาจุดเข้าซื้อไม่ยากครับ ให้ลองดูนะว่าแนวโน้มณล่าสุดเนี่ยมันกำลังขึ้นหรือว่ากำลังลงอยู่ สมมุติว่าปัจจุบันนี้อันนี้ง่ายหน่อยครับว่ากำลังไหลตัวลงมา กำลังลงนะครับ ดังนั้นแล้วถ้าเพื่อความง่าย เราก็รอให้มันมีการพักตัว หรือว่าเด้งขึ้นไปด้านบนนิดนึง และเราให้กดขายลงมาทำให้นะกราฟตอนนี้ผมอาจจะต้องรอสักนิดนึง และนี่คือเหตุผลข้อแรกครับของการเทรดไม่ใช่ทุกวินาทีที่เราสามารถเทรดได้ เราต้องรอจังหวะที่คุ้มค่าเพื่อจำกัดความเสี่ยงให้ได้มากที่สุด ทุกการเทรดมีความเสี่ยงครับ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ความเสี่ยงนี้มันน้อยๆ และเราสามารถควบคุมไม่ให้มันบานปลายได้อย่างเช่นตอนนี้ครับมีการเด้งขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับ ผมก็จะกด sell ลงมา ผมจะกดนะครับ sell เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมทำการเข้าซื้อเรียบร้อยแล้ว เขาเรียกเป็นการซื้อฝั่งลงนะครับ ก็คือว่าถ้าราคาลงมาผมจะได้กำไร ส่วนถ้าราคาขึ้นไปผมก็จะขาดทุน ผมจะ stop loss ง่ายๆนะครับ ที่หัวตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น high ก่อนหน้าใช่ไหมครับ แต่ว่าตรงนี้เราต้องพิจารณากันนะครับว่าเรื่องของ leverage เรื่องของเงินต้นที่เราใส่ไปเนี่ย ถ้าเรา stop loss ตรงนี้ปุ๊บ มันคุ้มค่าหรือว่ามันยอมรับได้หรือเปล่า สมมุติว่าถ้ามีการ stop loss ตรงนี้เกิดขึ้นจริงๆ แล้วผมขาดทุนทั้งหมด 2,000 เหรียญ ผมคิดว่าผมอาจจะยอมรับไม่ได้ มันเป็นเงินที่เยอะไป แล้วถ้าสมมุติเป็น 200 เหรียญ ผมว่ามันก็ยังเยอะอยู่นะสำหรับผม ขอแค่100 เหรียญได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นแล้วถ้าสมมติว่าตรงนี้ขาดทุน 100 ผมยอมรับได้ แต่ถ้าขาดทุนมากกว่านี้ผมอาจจะยอมรับไม่ได้ ดังนั้นแล้วเหมือนเราก็ต้องฝึกเทรดให้รู้จังหวะว่าโอเค นี่คือการซื้อขายที่มัน overtrade มันเกินตัวไปสำหรับเราหรือเปล่า แบบนี้เป็นต้น ตอนนี้ครับหลังจากที่ผมเข้าซื้อนะที่เส้นปะเนี่ยสังเกตเส้นปะตรงนี้ครับเนี่ยปะเล็กๆตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็มีกำไรประมาณหนึ่งนะ เพราะว่าราคามันมีการไหลลงมา แต่ว่าแบบนี้นะครับ มันก็ยังไม่ถึงจุดขายนะครับ ยังไม่ได้คุ้มค่าขนาดนั้น ผมอาจจะถือรอสักนิดนึง เพราะว่านี่ก็เพิ่งผ่านไปน่าจะนาที 2 นาทีเองอะผ่านไปแค่ประมาณ 2 แท่งเทียนเองนะครับ ระหว่างที่เรามี position อยู่ที่เราซื้อหรือว่าขายอยู่ บางคนนะครับ เห็นกำไรนิดนึง แล้วอาจจะอยากว่าเฮ้ยขายเลยดีไหม วิธีที่ทำให้เราถือได้นานขึ้นนะครับ อันดับแรกครับ ลองดูความคุ้มค่าก่อน ว่าถ้าสมมุติว่าผมเข้าซื้อตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ ผม stop loss ตรงนี้ แล้วกำไรเนี่ยผมเอาแค่นี้ ลองดูที่ช่องด้านล่างตรงนี้ครับ กับช่องด้านบน อันไหนกว้างกว่ากัน คำตอบก็ง่ายครับ ช่องด้านบน ดังนั้นแล้ว ณ จุดตรงนี้ถ้าเราจะขายเนี่ยกำไรเราน้อยกว่า stop loss เสียอีก แบบนี้ไม่คุ้มค่า ไม่ค่อยแนะนำให้เทรด วิธีการถ้าสมมุติว่าเราต้องการเก็บกำไรตรงนี้ ครั้งหน้าเราต้อง stop loss ให้แคบกว่านี้ เพื่อที่ความคุ้มค่าจะได้เกิด ความคุ้มค่าที่แนะนำนะครับ ก็คือสมมุตินะครับว่า ตรงนี้ใช่ไหมครับ เป็นจุดที่เราขายประมาณตรงนี้ จุดที่เรา stop loss จุดที่เราล็อกกำไรครับเนี่ยสมมุตินะครับ อันนี้คือ 1 ก้อน อันนี้คืออีกก้อนหนึ่ง อันนี้คือขั้นต่ำเลยครับ minimum เลย แต่จริงๆแล้วเรื่องของการล็อกกำไรเนี่ย มันสามารถไปได้ไกลมากกว่าที่เราคิด เราต้องค่อยๆเลื่อน trailing stop เนี่ยตามไปเรื่อยๆ ในการเทรดทุกสินค้านะ ผมจะใช้หลักการประมาณนี้ เพื่อความคุ้มค่าในการเทรด เพราะเราเนี่ยไม่มีทางเข้าซื้อ 10 ครั้ง แล้วเราได้กำไรทั้ง 10 ครั้ง แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ดังนั้นแล้วเพื่อความง่ายต้องมี stop loss ต้องมีการกำหนด risk reward ratio หรือว่าความคุ้มค่าในการเข้าซื้อส่วนกราฟณปัจจุบันตอนนี้ครับ มันก็ยังเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลง อันนี้เป็นธรรมดาเป็นปกติ เดี๋ยวเราลองดูกันแบบเร็วๆนิดนึงนะครับว่าการเทรดรอบนี้ของผมจะได้กำไรหรือว่าจะขาดทุน กลับมาอีกครั้งนะครับ เกือบหลับเลยนะครับ เดินทางมาจนถึงจุดที่ผมคิดว่าความคุ้มค่าเริ่มได้แล้ว เราลองดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือจุดที่ผมเข้าซื้อน่าจะประมาณตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตีว่าเส้นประมาณตรงนี้นะครับ ผม stop loss ตรงนี้ครับ ปัจจุบันครับราคาอยู่ตรงนี้ละ ตรงนี้ผมคิดว่ามันเกือบ2เท่าหรือประมาณ2เท่าแล้ว ดังนั้นครับผมจะล็อกกำไรตรงนี้ครับ โดยการขายทิ้งทั้งหมดเลย ว่าแล้วผมก็ขายทิ้งครับ ทีนี้เหตุผลในการขายง่ายๆเลยครับ คือความคุ้มค่ามันได้ แล้วก็ราคาเนี่ยเราลองสังเกตนะว่า มันลงแบบเป็นคลื่นครับ ลงเด้ง ลงเด้ง อันนี้ก็เหมือนกันครับ ลงเด้ง แล้วก็ลง ดังนั้นผมคิดว่าต่อไปเนี่ยมันอาจจะมีการเด้งเล็กๆได้ แล้วก็ลงต่อ ทำให้ในจุดนี้ผมมองว่าเป็นจุดที่ผมควรจะต้องขายล็อกกำไรไปก่อน เพราะว่ากำไรเนี่ยก็ถึงเป้าขั้นต่ำที่ผมคิดไว้แล้วเรียบร้อย ผมจะพามาดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างครับว่าการเล่นสวนเทรนเนี่ย มันจะเป็นยังไง การเล่นสวนเทรนก็คือว่าตอนนี้ภาพล่าสุดมันกำลังลง แต่ผมจะเล่นฝั่งขึ้น แต่ผมจะกดซื้อฝั่งขึ้นให้ดูนะครับ ผมเริ่มนะครับ ตอนนี้ผมก็กดซื้อแล้วที่ราคาประมาณแถวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าครั้งนี้จะได้กำไรหรือว่าจะขาดทุนถ้าเราซื้อจังหวะที่มันสวนขึ้นไปนะครับ เหตุผลที่เข้าซื้อก็เพราะว่าเป็นการแบบ กินเด้งกินระยะสั้นๆนะครับ หวังว่ามันจะเด้ง ส่วนถ้ามันไม่เด้ง ผมก็คัดทิ้งทันที ในการคัดทิ้งนะผมอาจจะต้องคัดเร็วนิดนึงเพราะว่าผมเล่นสวนเทรนเนาะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับ จุดที่ผมเข้าซื้อไปเนาะประมาณแถวตรงนี้เนาะแล้วสังเกตที่ low นี้ครับ low นี้ถ้าหลุดผมคัดเลยทันที ตัวเล็กนิดนึงครับ เอาง่ายเลยก็คือว่า ผมไม่อนุญาตให้เขาเนี่ยสร้าง low ใหม่ ในช่วงระยะเวลา 2-3 นาทีนี้ไม่อนุญาต อนุญาตให้ขึ้นอย่างเดียวเท่านั้น อันนี้คือการเล่นแบบสวนเทรน เล่นแบบกินเด้ง มันเป็นความเสี่ยงนิดนึง แต่ว่าบางครั้งมันก็ทำกำไรให้เราได้เดี๋ยวเรามาดูนะว่าผมจะได้กำไรหรือว่าจะขาดทุนจากการเทรดครั้งนี้ครับ ตอนนี้นะครับเหมือนว่าราคาเนี่ยจะไม่เด้งขึ้นไปแรงๆตามที่ผมคิดไว้ เริ่มมีการย่อลงมาด้านล่างนะครับ มีการสวนขึ้นไปใหม่ด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือราคาจะเห็นนะว่ามันขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลานะครับ จากที่เหมือนจะแย่มันก็ดึงกลับไปดี จากที่เหมือนจะดี มันก็ดึงมาแย่ สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเรื่องของสภาพจิตใจครับ ถ้าเราเอ้ยขายดีกว่าซื้อดีกว่าอะไรเงี้ย โดยที่เราไม่ได้มองเป้า ไม่ได้มีแผนไว้รอในใจเนี่ยจะยากนิดนึงครับ ก็แนะนำนะครับควรจะต้องมีแผนในการเทรดโอ้ยเริ่มไหลแล้วครับ เริ่มไหลแล้วครับ จะถึง stop loss ไหมครับ จะถึงไหมครับ โอเคครับ ถึง stop loss เรียบร้อยครับ หลุด low ลงมา ผมก็กดขายทิ้งครับ และแน่นอนครับ เมื่อขายเสร็จครับ มันจะมีการดีดตัวขึ้นไปครับ ผมขอคั่นนิดนึงนะครับ ถ้าใครต้องการมาเดย์เทรดด้วยกันแบบผมนะครับ สามารถเปิดบัญชีได้ที่ใต้คลิป ขั้นตอนง่ายมากๆ ขั้นตอนการฝากเงินก็ง่ายนะครับ ยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย ก็สามารถฝากเงินมาเทรดด้วยกันแบบนี้ได้เลย สรุปบทเรียนครับ หลังจากที่เราได้เทรดครั้งที่ 2 นี้นะครับ อย่างที่บอกไปช่วงแรกนะครับว่าพอเราสวนเทรนเนี่ยความเสี่ยงมันมากขึ้น สิ่งที่เราต้องปฏิบัติก็คือว่าต้อง stop loss ให้แคบๆครับ stop loss เร็วขึ้น การขายทำกำไรครับก็ต้องขายเร็วขึ้นเช่นเดียวกัน ความเสี่ยงอาจจะมีมากหน่อย แต่ว่าบางครั้งครับก็สามารถสร้างผลตอบแทนให้เราได้เป็นอย่างดีเหมือนกัน เพราะว่าเรา ที่กำลังแบบเทรดสั้นๆอย่างเงี้ยครับ มันจะเหมือนว่าซอยไม้ได้เยอะ แต่การซอยไม้ซื้อขายขายบ่อยๆ ต้องระวังเรื่องของจิตวิทยาการเทรดนะครับ บางทีเราเสียแล้วเราอยากได้คืน เราจะซื้อคืนแบบรวดเร็ว แบบนี้มีความเสี่ยงสูงมาก ต้องระมัดระวัง ประเภทที่แบบว่าอยากได้คืน อยากเอาคืน สุดท้ายเนี่ยรอดน้อยมากนะครับ อาจจะเสียมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ ดังนั้นแล้วถ้าเราขาดทุน เราก็ตั้งสติครับ ลองถอยออกมามองภาพกว้าง เช่นตรงนี้ ลองถอยออกมาดูครับว่า แนวโน้มโดยรวมเนี่ยมันเป็นยังไง มันยังลงอยู่หรือเปล่า ถ้ามันยังลงอยู่ เราก็ดักซื้อฝั่งลงครับ อย่างเช่นนี้ผมดักซื้อฝั่งลงอีกครั้งหนึ่ง ผมก็กดเซลล์ลงไปนะครับ แล้วเราก็ทำแบบนี้ครับ สามารถวนซ้ำๆได้เรื่อยๆ ถ้าเรารู้หลักการ ที่สำคัญเลยตรงนี้ก็คือว่าเทตามเทรนครับ เขากำลังขึ้น ก็ซื้อฝั่งขึ้น เขากำลังลงก็ขายครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องจดไว้นะครับ และทั้งหมดนี้เป็นกรณีศึกษานะครับที่นำมาฝาก หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ รวมถึงกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย อยากติดตามคลิปการเทรดอีก ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวจะแวะเอามาฝากกันเรื่อยๆ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ